สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาปักชำกวักใบด่างของเราค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือกวักด่างนะคะ นางกวักใบด่างนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดให้กิ่งยาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหากิ่งยาวๆก่อนค่ะ นี่เราก็ได้แล้วนะคะ กิ่งนึงได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปปักชำในน้ำกันเลยค่ะ เราก็เตรียมอุปกรณ์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะเพื่อนๆเราจะใส่ทรายลงไปด้วยนะคะ อันนี้นางกวักของเรานะคะ มี2แบบค่ะ กวักใบด่างของเรานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทรายใส่ อันนี้น้ำใส่ขวดมาแล้วค่ะ เราจะเอาทรายใส่ในน้ำนี้นะคะ เพื่อเวลาแบบ ปักชำลงไปแล้วอะค่ะ เผื่อบางครั้งนะคะ น้ำเน่านะคะ อันนี้ป้องกันน้ำเน่าค่ะ แล้วเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยนะคะ ทราย หลังจากที่เรารอให้น้ำใสนะคะ เราก็จะมาตัดใบออกค่ะ เวลาใส่ขวดจะได้ไม่ติดใบนะคะ การปักลงดินนะแป๊บเดียวก็จะขึ้นนะคะ แต่เดี๋ยวนี้วันนี้เราจะมาปักในน้ำให้ดูนะคะ ว่ารากเขาจะออกหรือเปล่า หลังจากน้ำเริ่มใสนะคะ เราก็เอามาใส่เลยค่ะ ปักลงในน้ำแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพอตะกอนนะคะ ตกลงไปหมกน้ำก็จะใสกว่านี้นะคะ ก็จะทำให้เห็นรากนะคะ ถ้ารากเขาเกิดมาแล้วนะคะ นี่ก็ครบ2อาทิตย์แล้วนะคะ รากเราก็ออกแล้วนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ รากยาวมากเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาออกให้ดูนะคะ อันนี้ยังไม่ออกนะคะ แต่ว่าเริ่มดำแล้วเดี๋ยวเขาก็ออกนะคะ นี้ออกแล้วนะคะ ยาวเหมือนกันค่ะ นี่ แล้วก็ยอดยังสดนะคะ เพื่อนๆ ไม่มันใบมันไม่เหี่ยวแล้วก็ไม่ร่วงนะคะ ส่วนอันนี้ยาวมากค่ะ รากยาวมากค่ะ ก็คือถ้ามันเริ่มดำๆอย่างเงี้ยแล้วนะคะ ก็จะมีรากออกมาเล็กๆขาวๆก็รากก็จะเริ่มออกแล้วนะคะ แล้วก็ใบก็ยอดยังสดนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มียอดแตกใหม่นะคะ ยอดแตกใหม่นี่ค่ะ อันนี้เราก็สามารถนำไปลงดินได้เลย หรือว่าจะเอาใส่แจกันนะคะ ตั้งวางไว้หน้าร้านหรือว่าหน้าบ้านก็ได้นะคะ ตกแต่งในแจกันสวยๆได้เลยนะคะ แค่2อาทิตย์ค่ะรากก็ออกแล้วนะคะ ไม่ต้องรอนานค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ น้ำเราไม่เน่านะคะ น้ำใสนี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ นี่เราก็สามารถใส่ทรายไว้ในขวดอย่างนี้นะคะ ไว้ในแจกันก็ได้ค่ะ การปลูกในน้ำก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ต้องเปลืองดินเลยนะคะ แล้วก็ปักชำง่ายๆเลยนะคะ ในน้ำส่วนอันนี้เดี๋ยวเขาก็จะออกค่ะ ก็ปักชำในน้ำไว้เหมือนเดิมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ